ร้าน Robux นั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดดาบลูกก็ไม่มีใช้เคสใน All Star ก็ไม่มีให้สุ่มทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux ในสี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรอีกด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกมแนวตาโทนี่เป็นเลขแปดด้วยนะครับผมนะอ่าถ้าเกิดสนใจใช้แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผมหากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์ม Roblox นะครับผมมีร้านแนะนำนะครับผมก็คือร้าน Edit เหมย Shop นั่นเองครับผมนะร้านรับฟาร์ม Roblox หลากหลาย map ก็จะเป็น map Blox Fruits แมซิตี้โบคุโนะคิงพีและรับกด game pass map Blox Fruits และยังมีเอ่อกดเพจ map All Star อีกด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่ Facebook แล้ว search คำว่า Edit เหมยคุณจะเจอและโลโก้สีเหลืองอยู่ที่หน้าแรกของ feed นะครับนะจากนั้นกดที่ปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลยนะครับและทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วยผมนะในตอนเย็นของทุกๆวันเนี่ยก็จะมีผลปีศาจ map One Piece Legendary มาวางขายหน้าเพจอีกด้วยนะครับนะอ่ะก็ผมบอกเลยว่าร้านนี้แม่งโคตรคุ้มโคตรคุ้มเลยเว้ยท่านผู้ชมอ่ะใครอยากสนใจอยากฟาร์ม map ไหนเนี่ยร้านนี้มีครบเครื่องเลยครับผมนะสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับท่านผู้ชมครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านฟาร์มอยู่แล้วก็งั้นผมแนะนำร้าน Hard King Shop นะครับผมนะเป็นร้านที่มีบริการรับทำผลตื่น Blox Fruits นะครับแล้วก็บริการ เอ เอฟ เค เพชร All Star ด้วยครับผมนะในห้องการเวลาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีบริการขาย Blox Fruits แล้วก็ All Star เท่าที่เป็นอีกด้วยนะครับนะอ่ะใครสนใจใช้บริการก็เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผม
ออนไอ้นูบ
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้าน Black Market นะครับผมแล้วก็ร้านฟาร์ม map Blox Fruits แล้วก็โบคุโนะ Roblox นะครับแล้วก็มีบริการขายรหัสด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับกดผลปีศาจถาวรและ game pass ใน Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ร้านคิวช็อปเอ็กนะครับผมนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass map All Star ที่เป็นเป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass map Blox Fruits ด้วยครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมถ้าคุณกำลังหาร้านฟาร์ม Blox Fruits อยู่นะครับผมผมขอแนะนำร้าน เอฟ เอส Studio ด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาขึ้นการบริการของร้านได้นะครับผมนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะไปดูครับผม
Take me to Neverland.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ะก็นี่นะครับนะคุณโยม Shiro Kung นะครับผมนะอ่าก็นี่ครับนะผมจะมาเอ่อแจกโค้ดผมนะอ่าโค้ดพวก อี เอ พี คูณสองนะครับนะที่สามารถยังใช้ในอัปเดตเอ่อสิบสามได้อยู่นะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเพาะเลยผมนะอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่หรือบางคนที่เคยเล่นมาแล้วแต่ว่าจำโค้ดไม่ได้นะครับผมนะว่ามันมีโค้ดอะไรบ้างนะครับที่มันสามารถเอ่อใช้ในการเพิ่ม อี เอฟ พี คูณสองให้กับเราได้เนี่ยนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดทั้งหมดเลยนะครับนะที่มันยังสามารถใช้ได้อยู่นะก็จะเป็นพวกเอ่อโค้ด อี เอฟ พี คูณสองนะครับนะแล้วก็เป็นโค้ด restat ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปทีละโค้ดเลยครับผมนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวโค้ดแรกนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะเรามาโค้ดนี้ครับผมนะปึ๊บ Shutdown Fix ทูครับผมนะอ่ะกดอ่ะก็ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองครับผมนะประมาณสามเอ่อสี่สิบนาทีครับผมนะอ่ะสี่สิบนาทีนะครับโอเคส่วนโค้ดต่อไปนะครับนะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวสักครู่นะท่านผู้ชมนะครับผมนะทีลิ้นพันขออภัยครับผมนะอ่ะนี่ปึ๊บ sub to official newbie newbie ครับผมนะปึ๊บอ่ะเพิ่มมายี่สิบนาทีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่าโอเคก็อันนี้เป็นเอ่อรหัสใหม่ล้วนๆเลยผมนะที่เอ่อยังไม่ได้ใส่โครงใส่โค้ดเลยเนี่ยฟาร์มแค่ถึงเวลสี่สิบไม่ได้ใส่โค้ดเลยนะคือแบบฟาร์มสดเลยท่านผู้ชมนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูโค้ดต่อไปกันได้เลยครับ อ่าโค้ดต่อไปนะครับนะก็เป็นโค้ดเออหนึ่งเบลีครับผมนะท่านผู้ชม ก็โค้ดนี้ไม่ได้มีอะไรครับผมนะอ่าเป็นโค้ดชื่อผู้พัฒนาของนะหนึ่งเบลีครับผมนะเอามาทำไมก็ไม่รู้นะครับนะแต่ก็เอามารวบรวมสักหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับโอเค อ่าโค้ดต่อไปนะครับนะอันนี้เลย Big New ครับผม ปึ๊บ อ่า Big New นะครับนะเป็นโค้ดเอ่อ เป็นประมาณแบบว่าโค้ด redeem for เอ่อ in game title นะผมนะมันไม่รู้เป็นโค้ดอะไรนะ น่าจะเป็นโค้ดเอ่อฉายามั้งถ้าเกิดใครรู้สามารถบอกมาได้นะครับนะ โค้ดเอ่อมันเป็นแบบ อืม ไม่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นฉายามั้งผมไม่ไม่แน่ใจครับผมนะก็ ถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถบอกมาได้นะครับ อ่าโอเคต่อไปครับผมนะโค้ดนี้ท่านผู้ชม ปึ๊บ The Get เอ ซี อี ครับผมปึ๊บ ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบนาทีนะครับโอเคก็มีตามนี้นะครับผม อ่ะต่อไปครับผมนะโค้ดนี้เลย sub to noob master ครับผมนะอ่า sub to master หนึ่งสองสามอันนี้เลยนะท่านผู้ชม ฟึบ นี่ กดไทยไว้ครับผมนะโอเคก็ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองประมาณสิบห้านาทีครับผมนะอ่าสิบห้านาทีนะครับ โอเค ก็อันนี้ผมนะโค้ดต่อไปจะเป็นโค้ดนี้ผมนะเป็นโค้ด restat ครับผมนะอ่าต่อไปเป็นโค้ด restat ท่านผู้ชม ก็คือ sub to uncle Kizaru ครับผมนะอ่าแต่ว่า ผมยังขอไม่ใส่แล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะไอ้นี้ผมนะเดี๋ยวมันจะ restat โดยไม่ใช่เหตุนะครับผมนะอ่ารีรีก็ได้รีก็ได้ท่านผู้ชมรีก็ได้อ่ะ รีไปอ่ะก็ stat ตอนนี้หายไปหมดแล้วท่านผู้ชมนะอ่ะก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปอัพใหม่ครับผมนะท่านผู้ชมครับนะอ่าโอเค ส่วนต่อไปนะครับนะก็จะเป็นเอ่อโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สิบห้านาทีนะครับนะก็จะเป็นอย่างนี้ ฟึบ sub to dialog ครับผมนะ ฟึบอ่ะสิบห้านาทีครับผม ก็มีตามนี้ครับผมนะอ่ะต่อไปครับผมนะเป็นโค้ดอันนี้เลย อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ยี่สิบนาทีนะครับนะ โค้ดนี้ ฟึบอ่ะโอเคได้แล้วสิบห้านาทีนะครับ โอเคอ่ะต่อไปนะครับนะเป็นนี่เลย สิบห้านาทีเหมือนกันครับนะแทนไทยเกมมิ่งครับผม ปึ๊บอ่ะ โอ้สองชั่วโมงนะท่านผู้ชมสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับนะต่อไปครับผมมาโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับนะ ปึ๊บ โค้ดสุดท้ายนะครับนะ ได้ประมาณสิบห้านาทีครับผมนะก็ รวมๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับผมนะสามชั่วโมงกว่าเลยนะท่านผู้ชม อี เอ็กซ์ พี คูณสอง สามชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมนะโอ้ก็ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับนะแล้วก็ใครที่เอ่อใครที่เป็นแบบ เอ่อสร้างรหัสมาปั้นใหม่แล้วลืมโค้ดเนี่ยก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับนะแล้วอยากเอาโค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสองไปฟาร์มแบบฟรีๆก็ดูคลิปนี้ได้เลยครับผมนะท่านผู้ชมโอเคก็ มีตามนี้ผมนะก็จบไปแล้วนะครับนะสำหรับโค้ดที่ยังสามารถใช้ได้อยู่ใน update 13 ล่าสุดนะครับนะก็เป็นไงบ้างครับนะใครที่ชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับผมนะขอบคุณทุกท่านที่ กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดครับนะอ่าเรานี้นะครับนะ Shiro Kung ต่อขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม